สวัสดีครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเช่นได้ปลาแซลมอนนะครับ มาเครื่องโต แต่ว่ากินจิ้มซีฟู้ดไปแล้วนะครับ เครื่องหนึ่งเหลืออยู่เครื่องหนึ่งเดี๋ยวสิย่ำสู่แม่บ้านเพิ่นกินนะครับ พี่น้อง มา ก่อนอื่นเฮาก็ซอยซะก่อนนะครับ ซอยแบบลูกเต๋านะครับซอยยำ เอาซีตอนซี่ใหญ่ๆจักหน่อย อันนี้บ่าวเช่นเหลือบหนังออกแล้วนะครับ นี่ครับมัก แบบใดซอยเอาบ่มีสูตรตายตัว
มักตอนใหญ่ๆก็เฮ็ดตอนใหญ่ๆ
แมน เฮามักแนวไหนเฮาก็ ซอยเอานะครับ เฮ็ดกินเอง แซ่บเปิด ว่าแต่คิดอยาก <laughs> แม่นบ่พี่น้อง
ถืกศอกซะเนาะ
ศอกถอนเอาเด้นี่ได้จังหวะพอดีเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็ เอาตอนโอ้โหบ่เป็นหยัง ไฟล่ม ตอนที่ใหญ่รถเนาะ
โอเค
โคโลเคเลนี่ครับซอยเป็นลูกเต๋านะครับ พี่น้อง นี่ครับซอยแบบลูกเต๋าเอาลงหม้อไว้ เฮ็ดยำจังไดบัดติ ยำก็เฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
น้ำจิ้มเรียบร้อย
น้ำจิ้มเฮาเรียบร้อยแล้วเฮาหั่นผักใส่ซื่อๆ นี่ซอยแบบลูกเต๋าเต็มปากเต็มคำ
อู้คือหลายแท้
หลายบ่ กินเบิดอยู่บ่ บ่เบิดได้เอาไว้เด้อนี่ไว้ถ้าตำ
เอาลงเบิดโลด
นี่ครับ ซอยโคโลเคเล่ โอ้ขอจักตอนหน่อยเถอะ มาแจวมา
บ่แม่นซอยจุ
ซอยจุซอยจุ นี่
ชิ้นแบบใหญ่ค่ะพี่น้อง มีกลางบ่ แต่ว่ากลางเอาออกเบิดแล้วล่ะค่ะ
หวาน
เนื้อเพิ่นมันดีเนาะ
ซอยผักใส่ยำ แบบลูกเต๋าคือกันครับพี่น้องเอาลงไปเลย นี่
หอมแขก
หอมแขกตัวนี้ซอยบาง นี่ โอ้ มันดีแท้วะ
มันเนาะ
แมน เอาแม่เอาแม่เอาขึ้นมาตั้งเอาน้ำจิ้ม ตักใส่แม่ เฮ็ดบ่ได้ยากเด้นี่ได้กินแล้วเด้นี่ <laughs> เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้องเอ้ย ใส่ผักหลายอยู่วะ
บ่หลายดอก
ยำเนาะ
หลายไปเลยน่ะ
อ๋อ ออกไว้แม่น้องลูกกี้ว่าหลายโพด
พอแล้ว
เต็มหม้ออะเนี่ย
แต่แซลมอนก็แบบหลายละ
เอา
ดอก ยับเอาเอง
เอามาเลยเอาขึ้นมาลาดพี่ลาดเทิงๆ
นี่ค่ะพี่น้อง
โอ้ใส่เครื่องนึงกับพ่อ
บ่ใส่เบิดดอกค่ะพี่น้อง
แมน โอ้ พ่อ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 
เอาละ
เอาผักใส่ นี่ครับ
เอาบ่เส้นคน
เผ็ดยำ เอาจานมาบานเฮา
บ่ถนัด
สดแซ่บๆเบิ่งกันนะ นี่ครับยำเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องบ่ได้ยาก
ว่าแต่มีน้ำยำไว้แล้วค่ะพี่น้อง
เอ้ย แต่ว่าเฮาใส่น้ำซีฟู้ดเฮานี่ละโลด เฮาบ่ได้เอาถ้าเป็นยำก็ต้องเป็นพริกแดงเนาะ อันนี้เฮาใส่พริกเขียวปั่นเอ้ยมาเท่ๆ
นี่อ้าว
เฮ็ดกินง่ายๆนี่พี่น้องเอ้ย เป็นแนวใดวะ <laughs> เป็นหัวขวางอยู่เอ้าเอ้ย
เป็นขวงๆว่ะ
มาพี่น้องมาสดน้ำกัน ยำแซลมอน เฮ็ดกินเองง่ายๆครับ
น่ากินเท่า
โอ้ เบิดบ่บัน มาครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับบ่าวเช่น ถ่ายรูปจัดจานเรียบร้อยนะครับมาครับแซ่บๆน้ำ บ่าวเช่นแล้วก็แม่น้องลูกกี้นะครับจัดเลย ก่อนสิกินก็ขออนุญาตซะก่อนนะครับ
ดับข้าว
เอ็มเปิดฝา <laughs> เข้ากันบ่บุหรือสิออกทั้งเก่ากับบ่ฮู้นะครับลองเบิ่งจักเบรกกันนะ มันสิเข้ากันบ่กับยำแซลมอน ย่อยข้างพี่น้องเอ้ย กินยากปานนี้ก็ยังกินอยู่พี่น้องเพิ่นว่า
อืม หั่นลูกเต๋า
หั่นแบบลูกเต๋าใหญ่ๆ ที่แรกกันว่ากิน อีหยังก็ล่ะ
ซาซิมิ
ซาซิมิติจิ้มแจ่วซื่อๆว่าซาซิมิ บัดซอยผักใส่ผันว่ายำ
อืม
หวาน แต่ว่ายำใส่กับหอมแขกจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งเนาะ
เข้ากันเนาะ
แล้วก็เพิ่มความเผ็ดจักหน่อย เอาเลย
ตอนใหญ่โพดใส่มือ โลด
คลิปแรกเนาะ ที่เขาซื้อมาแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เนาะ ส่วนมากก็ซื้อแต่ชิ้นน้อย มันบ่สะใจ ชิ้นน้อยก็ กินสองสามคำก็เบิดล่ะ
ส่วนมากสิซื้อมายำก็ได้แต่ยำเนาะเฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้ อันนี้ครึ่งตัวประมาณโลกว่าๆนี่ล่ะเนาะ
หลายๆฮะ
เกือบจะแม่นซื้อเป็นโตเนาะ ขนาดส่ำนี้ยัง
กินบ่เบิดอะ นี่ยังหลายครับ
ทุลักทุเลว่าซั้น <laughs>
ยับเข้ามาสดเอาแล้ว
เริ่มอยู่แล้ว เพราะว่า กินก่อนแล้วค่ะพี่น้อง
เป็นยังไงสาใจบ่กินแบบนั้น
จ้าจ้า
ซื้อมาตอนน้อยๆได้ยอมเอาเตี้ย อันนี้เฮ็ดให้แบบซอยเต๋าตอนใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็น้ำจิ้มเพิ่นเฮ็ด จังซี่เด้อ
ปั้นเอาค่ะพี่น้อง จั่งซี้หมายความว่าหยังเผ็ดจั่งซี้เลย เพิ่นเผ็ด
ปากกับมือบ่สามัคคีกัน
สู้ต่อเด้อบ่าวเซียน ให้นั่งอยู่เป็นหมู่อยู่บ่
เอานี่สิเบิดแล้ว
บ่ไหวแล้ว เผ็ด
เขาเจ้าใส่รสดีหลายเอ้ยใส่ชูรสหลายบ่
อันใด
ปลานี่เหรอ
บ่
กินไปกินมามันอยากเลี่ยนๆจังหน่อย
มันมันไง
<laughs>
เบิ่งเวลาเราหั่นเห็นบ่มันเต็มเลย มันแบบคักเลยค่ะพี่น้อง ลูกกี้เสียมิดเพิ่นอิ่มล่ะ ปลาแซลมอนเป็นปลาที่แบบ เอามาทำอาหารได้ทุกส่วนเลย คันว่าหนังก็เอามาตากทอดกรอบเนาะ
เหลืออยู่ได้หนัง เอาไปทอดบ่
ไปตากทอดกรอบ คันว่าหัวก็เอาไปต้มยำจั่งซี้เนาะ หัวกับก้าง กินเนื้อบ่ เคยกินเนื้ออยู่บ่ คนละแบบ
เนื้อกับปลาเนาะ สุดๆเนาะ โอ้ เผ็ดพี่น้องเอ้ย
กินกับอันนี้เด้ กินกับหอม
แซ่บอยู่นะครับ แบบสะใจเลย นี่ เหลืออยู่บ่หลาย แต่ว่าก็สิเอาไว้เพิ่นซด เพื่อเพิ่นอยากอีก เอาให้เพิ่นจุใจไปเลย เพราะว่าเป็นเมนูที่เพิ่นมักกินนะครับ ไปอันหากินบุฟเฟ่ต์เนี่ย บ่มีหยัง
สั่งแต่แซลมอน
ต้องไปร้านที่มีแซลมอนเนาะ เพิ่นถึงจะเข้าไปกิน <laughs> เอาละ แซ่บดีๆ เอา ฝากพี่น้อง
ค่ะ พี่น้องก็ฝากติดตามช่องบ่าวเชน แล้วก็ช่องของเพชรนำเด้อค่ะ กินเที่ยวกับเราบายเพชร แล้วก็เซนช่วย โอ้
เชนช่วยอีหยังอีกเนาะ
<laughs> บอกบ่เคยถืกจักเทื่อ เชนโซ้ย ชาแนล เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ได้ยำแซลมอนมาฝากพี่น้องเด้อค่ะ แซ่บคักอีหลีค่ะ พี่น้องกินแบบจุใจเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เพชรกับบ่าวเชนก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ